สวัสดีค่ะวันนี้ ก็จะมารีวิวสวนสนุกที่เราทำเองกันนะคะ นี่ยังไง ก็ ยังไม่สร้างเต็มที่เท่าไหร่นะคะ ก็แค่มาแบบ รีวิวเฉยๆ ถ้า เครื่อง ที่เราทำมาเนี่ยมี5เครื่องเล่นเองนะ เดี๋ยวถ้า สร้างอีกก็จะมีหลาย part เลยนะคะสักประมาณ 2-3 part ละมั้ง เพราะว่ามันตัดไวไงแล้วเราก็ทำเป็นชั่วโมง บางทีก็วันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งได้เลยนะคะ โอเค พอเรา อันนี้ออกมาเราก็จะเห็นดอกไม้สวยๆแล้วก็ป้ายนะคะ วันนี้นะคะดิฉันก็จะมา รีวิว สวนสนุกที่ฉันทำเองค่ะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่เต้นโชว์เลย โอเคว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคเดี๋ยว เราจะเดินเข้าไปในสวนสนุกกันเลยนะ ลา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 เราก็จะเจอกับ รถไฟนะคะ ที่ไม่ค่อยเสียวแต่ก็สนุกอยู่นะ ตรงนี้เรายังมีอยู่ มีเพื่อนบอกว่าอยากตาย เป็นไงคะเสียว ก็เสียวอยู่นะ ก็เสียวอยู่ มันอาจจะดังนิดนึงนะในเกมอะ โอเคเดี๋ยวเรามา ดูตรงนี้กันเลยนี่ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้านะ นี่สมมติเราอยากได้หมวก หมวกกับเสื้อผ้าอย่างเงี้ยเราก็ ขอสั่งเอาหมวกลายหมวกตัวการ์ตูนอะไรอะที่ดิสนีย์แลนด์นะคะเขาก็จะมี อันนี้คืออะไร อันนี้ที่ ยิงลูกดอกนะคะ ยิงลูกดอก เขาก็ จะให้อันนี้มา พอเขาให้ธนูกับลูกดอกมาเนี่ย เขาจะให้สักประมาณ3ใช่ไหมแล้วให้ เรายิงได้อย่างเงี้ย เราก็จะได้แต้มนะคะ แล้วสมมติว่า เราอะ ยิงเข้าลูกหลายดอก เขาก็จะให้รางวัลนะคะ รางวัลในเนี่ย แต่เรายังไม่ได้ใส่เลย เพราะว่ายังไม่เต็มที่ ถ้าเต็มที่เมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวเราจะ เล่นให้สมจริงดูเลยนะคะ บางครั้งอาจจะมีการปรับใหม่ก็ได้ นี้ก็พิเศษหน่อยนะคะ เป็นทางเข้าทางออก ทางเข้าสีเขียวทางออกสีแดง อันนี้ก็เป็นที่ใส่ รถไฟนะคะ ถังรถไฟ โอเค ไปเลย มันก็เสียวอยู่ ก็สนุกนะคะ สนุก เดี๋ยวไปดูกลางๆกันเลย วู้ มันไปเลย เวลาเราเล่นเสร็จแล้วเราก็ออกทางสีแดง ต่อไปอันนี้นะคะ มันอาจจะมืดนิดนึง เพราะว่า มันเป็นบ้านผีสิง เอ้ยไม่ใช่ ถ้ำผีสิงนะคะ อันนี้ก็เป็นกล่องเก็บรางเหมือนเดิม ไปเลย มันมืดมากเลยนะคะ เฮ้ย น่ากลัว น่ากลัว ว้าย ฉันตกใจหมดเลย โอ้ย อันนี้ก็สนุกอยู่เสียวนะคะ อันนี้ก็เป็นที่เก็บเหมือนเดิม เอาง่ายๆมีที่เก็บหมดทุกอันเลยแหละ โอเค อันนี้ก็เป็น ที่ขึ้นสูงๆเสียวๆนะคะ โอ้ย โอ้ย เสียวมาก โอ้โห มีซอมบี้เมื่อกี้ด้วยนะ ใครเห็นบ้าง ฉันไม่ได้จะนั่งค่ะ โอเคท่านี้นะคะ ถ้าใครแบบ เรียนจากคนอื่นก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ทุกอย่างเลยที่เราทำอ่ะ Oh my god ซอมบี้มันอยู่ในนั้นได้อย่างไร มานี่จ้ะ ซอมบี้มันอยู่ในนั้นน่ะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเรา ขออันนี้ก่อน โอเค มีดาบรุนแรงละ นี่แน่ นี่แน่ อันนี้ก็เป็นร้านอาหารนะคะ ร้านอาหาร อันนี้เป็นถังขยะ เนี่ยเป็นเตา อันนี้ก็เป็นที่เก็บอาหารสุกกับอาหารดิบ เราหิวพอดีเลย เดี๋ยวเรากิน อันนี้ก่อน อิ่มพอดีเลย ด้วยตกใจหมดนึกว่า ซอมบี้มันอยู่ตรงเนี้ย เมื่อกี้เราเห็นนะ อันนี้ก็เป็นปรุงยาอะไรต่างๆเลย อันนี้ก็เป็นโต๊ะกินข้าวมี4คน2คนนะคะ นี่ไง โอ้ยฉันกินข้าวอยู่คนเดียว นี่ฉันถือดาบด้วย ถ้าซอมบี้หน้าไหนฉันจะฆ่าให้หมดเลย โอ้โห เป็นหญิงสาวที่โหดนะคะ โหดเหี้ยมมาก โอเค เดี๋ยวเราออกกันเลย ซึ่งในคราวนี้ ก็มีทางสิ้นสุดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะเชื่อมต่อไปไกลเลยถ้า part เต็มนะคะ โอเคเดี๋ยว เราก็ ต้องขอลากันไปก่อนแล้ว ใช่ไหม คราวนี้เราต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด แชร์ให้พวกเราด้วย จากนี้ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย มีน้ำตรงนี้ด้วย อู้